จและเนื่จากพระเจ้าว่าอีโดลีสามรักคน่าปอยากให้ไปอยู่บนสวรรค์เพื่อจะพโลความบาปเราไปอยู่บนสวรรค์ไม่ได้พระเจ้ารู้ว่าทางเดียวที่จะทำให้มนุษย์ไปสู่สวรรค์ได้ก็คือต้องส่งใครสักคนหนึ่งลงมาแล้วก็มัเป็นหนทางที่จะช่วยดึงให้เรากลับไปสู่สวรรค์ได้ God did not from heaven say now you want to go heaven you must do this you know you came down just like the man jumped into the pool to be at the same level as me to save me you will be at my level at my level ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้บอกว่ามองมาจากสวรรค์แล้วบอกว่าเราต้องทำนี่ทำนั่นเพื่อให้เราไปสวรรค์ได้แต่พระเจ้าเลงมาเองเลยเหมือนกับผู้ชายคนนั้นที่กระโดดลงมาช่วยในน้ำเลยเพื่อที่จะดึงให้คนบาปนี้ขึ้นมาได้ That drowning experience of mine help me understand Christianity compared to the compared religion. world ดังนั้นประสบการณ์ในการจมน้ำในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ข้าพเจ้าได้เข้าใจแนวคิดมุมมอง,ง,ง,งต่างๆของคริสเตียนนะเมื่อเทียบกับศาสนาอื่นๆนะค o u k n o in no other religion do you find the concept of a savior only in Christianity you find the thing called savior ไม่มีศาสนาใดในโลก <Savior. S 2> นี้นะคะที่มีแนวคิดเรื่องของที่จะส่งผู้ที่มาช่วยเราแบบนี้นะมีแค่คริสเตียนเท่านั้นที่ ต่งพรผ่าศาสนาอ you ื่นทุกศาสนาเลยนะเราคือผู้ช่วยตัวเองให้รอดได้เราต้องทำความดีเราต้องทำาน่นทำนี่ช่วยเหลือตัวเองแต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าต่อให้เราทำดีย่างไงก็ตามเราไม่สามารถจะช่วยตัวเองนะสำหรับพระเจ้าเราศาสนาอื่นๆใดในโลกนะ ก็เหมือนกับกิ่งไม้ที่ยื่นมาช่วยนั่งร้างในวันนะั้น <'s> ที่มันสั้นเกินไปว like ก็เกิดกับพวงยางนั่นนะคะซึ่งมันไกล <But S 2> เกินไปเอื้อมไม่ได้แล้ว <It 's S 2> ก็เหมือน, like you know, นกับคนที่มาสอนอะ่ะตัวเองก็ว่ายไม่เป็นอะ่ะแต่สอนคนอื่นให้พยายามที่จะว่ายน้ำและช่วยตัวเองได้แต่ก็ช่วยไม่ได้ส I mean, ิ่งที่ต้องการที่สุด ก็คือคนที่จะมาช่วยเราเมื่อตอนผมอายุ15ปีความคิดเรื่องพระผู้ช่วยให้รอดนั้น t ัดเจนมากผมเข้าใจความสัมพันธ์ของ me ะเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์สำหรับผมเป็นตัวเตาแห่งศรัทธาดังนั้นเมื่ออายุ15ปีข้าพเจ้าจึงเข้าใจเรื่องของศาสนาคริสต์เป็นอย่างดีเข้าใจความสัมพันธ์ของพระเยซูคริสต์ที่ลงมาเพื่อจะมาช่วยเราในโลกนี้มา2,000ปีเมื่อผมอายุ15ปีพระองค์ได้ยินว่าข้าพเจ้าได้ยินข้าพเจ้าที่จมอยู่ในความบาปได้ตาย พระองค์ก็จะโดดลงมาในน้ำมาเป็น่วนนึ่งกับพวกเราแล้วก็มาช่วยเหลือพวกเรา My friend don't ever forget the gospel story ดังนั้นอย่าลืมนะคะเรื่องข่าวประเสริฐของพระเจ้า Heaven อากาวัน Man ม ah. นุษย์ d พระเจ้า e s u s พระเยค h e o l e h i n g make up the beautiful g o s l story นี้ะคะคือการเป็นเรื่องสุดนำข่าวประเสริฐของีโอกาสี้เ็อย่างคหนรพระเจ้ารเอัรากก็ต้องมีโอ,อกาสเนี a, time, you know, like it. It ่ยก right. ็อยากจะมาเล่าให้ อันแรกนี่คือที่เราคุยกันไปแล้วก็มีข้อพมที่เสริมในโรมันบทที่หุข้อที่สนั่น,น i s neither earn or deserve and the Bible text is the Bible text is Ephesians t o e you are s a v e t h o faith not by what you do not by works สรุปสรุด้วยข้อพิกคมที่เสเอเัสบทที่สอข้อแปว่าด้วยพระคุณของพระเจ้าเราจึได้รับความรอดไม่ใช่ด้วยผลงานในน้ำมือของตนเองแล้วพี่พอน้องได้มา Bible text ก like ทุกข้อเลยนะคะมีมีข้อ สองข้อนะที่จะสนับสนุนนะ a l right now man is a sinner he cannot save himself ข้อของมนุษย์นะ Romans 3:23อจาจจะลงไปด้วยก็ได้นะ Romans 3:23โอ้หลบสุดนมว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องตกอยู่ในความบาป <Yeah, S 1> นะ a <All> n sinners จาจจะลงไปนะคะ The Bible also tells us อีกข้อหนึ่ อยในัจจิว We cannot save ourselves because in order to save yourself you must be perfect and none of us are perfect. m a 5:48เราจช่วยตัวเองได้ทุกคนและต้องสมบูรณ์แบบแต่ไม่มีใครในโลกนี้สมบูรณ์แบบนะในมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปอันนี้ของข้อสองนะในขอมไม่สมบูรณ์ในส่วนของข้อของพร u เจ้า You know, because เราจะใช้เยเมีบที่ i 0ข้อ3หรือบอกว่าพระเจ้าได้รักเราด้วยความรักนิรันดร์หรหรือ1ยอห์4 g is love. อน4:8 1อท o ี่4 8ข้อแรกคือที่บอกพระเจ้าเป็นความรักนะคแ่รคัมภีอว่าพระเจ้าเป็นคอที่บอกว่าพระเจ้าเทียงเนี่ ก็คือพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์มากบริสุทธิ์มากให้มีความบ่า่อคพระพักไม่ได้เอเฟซัสยี่สิบสี่ข้อเ h ็ h ในอภ u ยมบทที่สามล่าสุดสี่อภิยมสามสิบสี่ข้อเจ็ดบอกว่าไม่สามารถปล่อยให้ผู้กระทำผิดเนี่ยรอดไปได้ guilty has been, sin has been punished ก็คือถ้าทำความผิดเนี่ยก็ต้องได้รับการลงโทษ่ว่าคนที้ แล้คนที่ทำความผิดเนี่ยก็จะต้องตายนะในสกิล so here is the problem ทีนี้ปัญหาคือ God loves us He doesn't want to punish us พระเจ้ารักเราไม่อยากทำโทษเรา God He is a just God He must d o a with sin แต่ว่าเ,าเป็นพระเจ้าที่เที่ยงธรรมอ่ะยังไงก็ต้องทำให้ถูกต้องอนะ่ะเนาะเพระ <Yeah. S 1> าะความบาปก็ต้องได้รับการจัดการ That's why we have this famous t a t e m e n t God is not the problem in the person of Jesus Christ His Son เราก็เลยมีประโยคนั้นนะที่บอกว่าพระเจ้าช่ว,วยแก้ปัญหาผ่านพระ Now the fourth chair. What is the fourth chair, everyone? Jesus. Christ. What are the two points? <laughs> who is he? What did he do? Remember? Right. So first one, who is he? He is the God man. First John chapter 1, verse uh, chapter 1, verse 1 and verse 14. Well, the word Jesus was God and the word became flesh. ก็คือว่าพระคำนั้นได้ลงมาเกิดน,นะคะแล้วก็พระคำนั้นก็คือพระเจ้า <Jesus S 1> ที่เป <came> ็นเจนแมนระน <became> ก็พระ,พระเยซูแลการมาเป็นมนุษย์นะคะ point, what did o และประเด็นที่สอ,องข้อสีนี้ก็คือว่าพระองค์ทำอะไรก็คือมาอยู่บนโลกนี้แล้วก็ใช้ชีวิตมนุษย์โดยมารดาความบาปแล้วก็ตายบนไม้กางเขนทานเรา okay. Your punishment now Jesus Christ. your Your sin. is of now เพื่อมาจ่ายแทนมารับโทษแทนเรานะโทษของเราตอนนี้พระเยซูเอาไปแทนหมดแล้ว Some of you have attended my training you have heard the story I used about the bee remember the bee how many of you have heard the story about the father and the bee เคยได้ยินเรื่องของพระเจ้าได้เคยเล่าอะไรนะ The bee sting the bee sting The sting. เรื่องของพึ่งพึ้ง how many of you have heard the story ใครเคยได้ยินและจำได้ I use that to help people understand this point. Now, very quickly, this is my last thing. I will end here. Okay. Let me share with you very quickly this last point. Okay. I really thank you for your patience. Huh? Are you okay? oh, <laughs> yeah. <laughs> thank you so much. You are really a wonderful translator. I really thank God for you. All right? Especially when a fast speaker like me. โอเคดิส t ุน t ิสเวอรี่ฟาส s t สตอรี่เวอรี่ทุกส o อรี่ต่อยนะรมต่อย True Story people u n d e าอ t a n d the gospel you u n d e r s t a ล d True Story people เ n า e r s t a n d t True Story t e ทารอรอาเรื่องเล่าทำให้คนได้เข้าใจข่าวประเสริฐได้ Family went on the picnic up on the mountain อ <laughs> hey, the ่ามีครอบครัวหนึ่งนะคะพวกไปปิกนิกกันบนภูเขาและพ่อพอดว่าเฮ้ยอาหน้าต่างลงดีกว่าจะได้ได้รับอากาศบริสุทธิ์ bố sitting here mẹ nát căng căng And the only daughter was behind Suddenly, a horrible thing happened. as the window was rolled down something inside the ra khi a big black vào Suddenly, the girl behind có Daddy, cái gì đó xe nó đó เธอเป <She S 2> ็นคนที <a> <pan S 3> mm ่เธอเป็นคนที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 ่เธอเป็นคน ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ที่เขาบอรอจกะขัางอะไรนะพื่นเตียนพิงมาผ่านหน้ารเนาะอไยังไม่ทต่อยใช่ไหมคะเราลอเรียกไปก่อนตอนนี้รถหยุดนะรอให้รอให้พ he he came close, he c c u u p p it, it. แล้วก็พอมันมาใกล้ๆแล้วก็ทำแบบนั้นแหละ This is a very daring move. You know the bee is still alive. The bee, you see happy yeah. the bee? <c ười> the bee? The bee? เ Can <ười> oh, okay. you see? The bee is say, oh, thank y ค u so much. I I enjoy being inside. Do you need the bee happy? s o m e t h ถ้าเราจับพึ่อไว้อย่างนี้คิดว่ามันมีความสุขมากเลยขอบคุณเราไหม He is an angry bee. มันโกรธมากเลยอ่ะ i t is an a inside. มันบินอยู่ข้างในมือของพ่อแล้วอ่ะ Everyone know. seconds something is happen happen? going to going what's to ภายในสองสามนาทีจะต้องสักระยะนี้สุดแล้วเกิดอะไรขึ้น Alright, the bee is gonna give the most horrible sting you can ever imagine. แล้วก็จะพึ่งเนี่ยงมาที่จะต้องต่อยใช่ไหมออก๋อ And as a result, the bee was free, and the bee, the started to fly again. ค่าวนี้ก็พอมันมเป็นอินสตา Once more food behind. And behind the car, behind the car. And the geese, the daughters of the and say, Oh, daddy, daddy, the bee is going to sting me. This time, the father just went behind her and said the most incredible thing. Honey, the bee is not going to sting you anymore. That bee is not going to hurt you anymore. <laughs> and the mother said, Daddy, why? Why is the bee not going to hurt me anymore? <laughs> and then the father said something incredible. Look at my hand. Look at my hand. And the girl said, Why? Why look at your hand? Carefully the at the hand. คราวนี้ลูกอเห็นแล้วว่ามีอะไรบางอย่างตอนนี้ t เกอร s n ตเกอรของผอยู่ในมือพ่อแล้วตอนนี้เหล็กในของึงอยู่ในมือพ่อแล้วพ่อรู้ว่าึงแต่ละตัวมีเหล็กในแค่อันเดียว so that bee cannot harm you because t h e s got n y one s t i n g ดังนั้นพึ่งตัวนั้นจะไม่ทำร้ายลูกต่อไปแล้วเพราะมันไม่เกลในแล้ว because the father has taken the bee sting on himself, the girl is free. You understand? The girl is free. พ่อเนี่ยยอมก็เอาเหล็กในเนี่ยมาไว้ที่ตัวเองแล้วอะทำให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะปลอดภัยจากเหล็กในนะ Father also know that all bee the moment you lose t h r sting within one week you will die you know r i g t all bee will die. if they lose the sting you will die พ่อเขารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่มันสูญเสียเหล็กในแล้วภายในที่นึ่มันจะตาย less one e e than พึ่งจะตายภายใน if when you think about this story คถึงเรื่องนี้ we remember what the bible say in first corinthian 15:55เราก็จําข้อพระคัมภีร์ในโควิดบทที่15ข้อ55 Paul told the church in corinthian Corinth. s to c o r i n t he's telling all of us the same thing พระโรบอกกับผู้เชื่อในโควิดนะคะแล้วก็บอกว่าเราต้องมั่นใจว่า you and i you can look at death look at death ว่าพวกเราทั้งหลายตอนนี้สามารถที่จะมองความตายอ่ะ you, you are not afraid of death แล้วก็ไม่ต้องกลัวความตาย and say death แล้วก็พูดความตายว่า Oh death where is your victory ก็บอกว่าโอ้ความตายชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ Where is your sting แล้วก็เหล็กในความตายอยู่ที่ไหน The devil has got no more sting เพราะว่าซาตานไม่มีเหล็กในอีกแล้ว Why because, because the sting <man. S 1> is forever on the hand of Jesus Christ เพราะว่าตอนนี้เหล็กในเนี่ยถูกตึงไว้แล้วที่องค์พระคริสต์บนไม้กางเขน Jesus said to you and I look at my hands e v e r y w a n t ระเยซก็พูดกับเราบอกว่าดูที่มือของเราสิ I have taken Satan's sting on me so you do not have to be sting f r o m by the devil เราเนี่ยได้นำเอาเหล็กในของซาตานมาไว้ที่มือเราหมดแล้วซึ่งตอนนี้เจ้าทุกคนเนี่ยไม่มีเหล็กในของความตายแล้ว That's what the Lord Jesus did 2,000 years ago นี่คสิ่งที่พระเยซูครสตพูดไว้เมื่อ2,000กว่าปีที่แล้ว So me dying o cross the Lord said go away Simon I will die on your behalf แทนที่จะต้องเป็นไซมอนที่ตาย อค,ความบาปตอนนี้พระเยซูอบอกว่าเซมอนลกไปเราตายแทนเจ้าแล้วข้าพเจ้าเด้มีความรอดเพราะพระเยซูเนี่ยเปิดทางให้ในวันนี้ให้มองอูที่พระหัตถ์ของพระเยซู้ไม่มองที่พระหัตพระในวันนี้่มองอูที่พระหั์ของพระเยในวมอพระหตถพระยในว้มองที่พระต์องพระเยซูในวัล่พระตารยไปไว้ไม่พระต้องต์แลยวันาไม่รต้องตรยันีอย และนั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำนะคะก็คือเอาแหล่งในแห่งความตายไปไว้ที่พระองค์เองสิ่งที่เหลือตอนนี้ก็คือแค่เราเนี่ยเชื่อเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็อธิบายว่าความเชื่อที่จริงคืออะไร first question then, then what faith is not ดังนั้นอย่าลืมนะคะและต้องบอกก่อนว่าความเชื่อที่ไม่ใช่นั่นคืออะไร then what real faith is เราถึงค่อยบอกว่าความเชื่อที่นั่นจริงคืออะไร fully totally trusting in Jesus is the only one to save you คือการไว้วางใจพระเยซูหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสิบตัวทีไม่ดีครับ thank you Tomorrow I will be my in I want to share with you a very powerful video that for most of you will make you cry. Okay, tomorrow. Right? Yeah. Very very, went, very short about five minutes or less <laughs> that I always use as part of the gospel story. Yes. Thank you. Thank you. And thank you. Okay. Thank you. And, uh, will be a big time.